ป้า
หอยตัวใหญ่ๆ
หอยหยัง
หอยนาเฮาเลยเนี่ย
หอย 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 หอยโข่ง หอยโข่ง ว้าย ฮ้อน
<laughs>
หอยโข่งนา
มานะคะ มา เอ้ย มากินข้าว มากินข้าวอยู่ท่งบ่ เอิ้น มาเกี่ยวข้าว เอาจับ จับ จับ
เนี่ย ปลา ปลาขาวตัวมันๆ
ตัวใหญ่ๆ ปลาหยังก่อน
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน เอียง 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 ให้ไทยพี่น้องเบิ่งแหน่ ปลาเป็นตาอยากบ่ มาเด้อ มาเด้อจ้า
กินข้าวนำกัน
หอย จี่หอย ตัวใหญ่ๆ นี่
เออ ตาแซ่บเด้อ มา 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 ตำ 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 เดี๋ยวจัด จัด
ตาละ
เอา บักพริกจักเม็ด 2 เม็ดบ่ เอาใส่ไปเนี่ยบักพริก
หอยนา
หอยยัง หอยนา
หอยนาบ้านเรานะคะ
จัดไป จัดไป
อร่อย
ผู้ใดเป็นผู้ถ่ายรูปก็ถ่ายไป อ่ะ แม่ค้าเก่าตำแล้ว เอา เออ เอาคือมันคือสิเหี่ยแท้
ไม่เหี่ยหรอก จำไปเลย
คือสิเหี่ยแท้ เอาได้บ่ 2 เม็ดบ่ยาย 2 เม็ด 2 เม็ด
กลางเด้อมึง เอาอย่าเพิ่งที่หิวแค่เดี๋ยวนี้
แซ่บตัว มีผู้เห็นดูกิน
แล้วหิวข้าว อันนี้ดีมันถือถาดอันนี้แล้ว
หาหยัง
ถือถาดตำหุ่ง
แซ่บคักเด้ แม่ค้าเก่ามาตำเนี่ยนี่เนาะ เนาะ ปลาร้า เนาะ ปลาโต เอาเจ๊ เจ๊ เสียไปใส่ เจ๊ เจ๊
ถ่ายไว้ เอาถ่าย
ถ่ายโลด
ถ่ายหมด
ถ่ายหมด มะนาว มะนาว ถ่าย ขอหัน พุ่นไปถ่ายกองเลยแม่พุ่น กองพุ่น อยู่เดิน อยู่เดิน อยู่เดิน
ตากข้าว
โอ้ย ไว้เฮียบักน้าวตก
มาถ่ายเจ้าของ
ถ่ายดิ
ส้มตำอร่อยอร่อย
พุ่นน่ะปลาพุ่นน่ะ
โอ้ย ปลาทำไมตัวใหญ่ เอาก็ขึ้นได้ไหมล่ะ จะไปท่านไม่เห็นปลา
ยกขึ้น ให้เพิ่นเบิ่งเห็น
เออ จ้า
แซ่บบ่ปลาโต
อร่อยที่สุดเลย แซ่บ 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 กี่ปลาบ้านเฮา กี่ปลา กี่ปลา เกี่ยวข้าวและกี่ปลา เผาปลา กี่ปลา
คุณน่ะผู้ถือ เอาปั้นบักไงเหมือนมาเบิ่งดู เออ เอายังสองตัวมัน
เอา ต้องไปถามพี่ไอ้ไหม ปลาขาวไงแล้วเอามา
ปันไหนดูดิ
ข้างล่างมันมีขาวดิ ข้างล่างมีแต่ปลาสลิด
เอาจานมาใส่ เอาปลา
แบ่ง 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 แบ่งปลาสลิดขึ้นมานำ
ปลาสลิดให้เพิ่นเบิ่งแน่
แบ่งได้ไหมล่ะ แบ่งไว้มันจัง
บ่ แต่ว่าปลานี่ต้องไปถามแล้วแม่ลิ้น
เอาถุงแยก แยก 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 ป้าแยก แต่ว่าแซ่บบ่
แซ่บอร่อยเลย แซ่บ แซ่บ น้ำลายแตก น้ำลายแตก เพราะอย่างนั้นก็เมืองแต่โทรศัพท์อะ
ปลายังก็ปลาให้เพิ่นเบิ่งแน่ ปลาสลิด ปลาสลิด
ใส่ปลาแดกก้อนนี้ใส่
น้ำปลาแดกก้อนใส่
แต่ไม่ได้ใส่ตอน
มันส้มเกินไปแล้ว มันส้มมะกอก
กินบ้าบ่หอย
เอาแม่ป้าเขาสิแซ่บบ่นี่ของเฮา
แซ่บ
มาเบิ่งครก มาครก ครกแซ่บคักสิเอามาใส่พี่ มาใส่ใกล้ๆ พี่ป้า แซ่บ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 หลาย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย กินหน่อยแซ่บหน่อย กินหลายแซ่บหลาย ยายลินแซ่บบ่นี่ เอาซิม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  โอ้ย เศร้าอยากทำแล้วนะ
มันเปรี้ยวมากเลย
ฮะ เปรี้ยวอะไรใส่จ๊ะ
ใส่มะละกอเพิ่ม ใส่น้ำปลาร้าอีกหน่อย ใส่น้ำตาล ใส่ให้หวานเปรี้ยว เปรี้ยว
อุตส่าห์บอกเป็นอันแม่ค้าเก่า ไม่ได้เรื่องเลยทีนี้
เปรี้ยวมากเลย
เปรี้ยวมากเลยเหรอ เอาใส่ทั้งสองนี้นะ
แต่ค่อยไม่เอ็น แต่ว่าผู้นี้ว่าลูกข่อยว่ามาเปรี้ยวไหม
ข่อยก็ว่ามาคือกันเด้อ
ถ้าเปรี้ยวต้องเอาหวานนำ
ฮะ กินธรรมชาติจังได๋ ธรรมชาติจังได๋ก็ เอาใส่บ่ ปลาแดก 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 ปลาแดกหยัง โอ้ แซ่บบ่ล่ะ
โอ้ย เขาใส่แล้วสิ บ้านก็ได้รถมันก็ได้เงาไปนี่ดิ
เออ ใส่รถ
เออ
หลายนาที
ก็ได้อยู่ดิ
ได้ บ่ได้จังได๋
ใช่แล้ว
บ่ได้จังได๋ มันเอาไว้แตก
เอาไว้แตกแล้ว
กำลัง อันนี้ม้วนเฮ็ดไป หวาน
เจ้าหูมาฝาน
รสนี่ล่ะ
รสนี่ใส่
ตอนรสนี่ล่ะ
เดี๋ยวได้ความครบเลยบ่
เอารสนี่อร่อยแล้ว
อร่อยแล้ว หวานหวานเลยปะ
หวานหวาน เปรี้ยว
เอาแช่เลยหนึ่ง ใส่นี่เลยนะ
อร่อยที่สุด
โอ้ย
แม่ค้ามาตำบักหุ่งให้กินแซ่บแซ่บเด้อจ้า
เจ้าเดิม มาทุกเวลา อยู่ท่งอยู่ท่าบ่ ป๊าด ความครกด้วยตัวนี้
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอา อร่อยไหมอร่อยดูเอานะจ๊ะ โอ๊ะ แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาเด้อพี่ ปลานะคะ ปลานะคะ ปลา ปลาหอยยังไม่ใหญ่แท้
หอย หอยใหญ่ หอยใหญ่
บ่แม่นหอยคางบ่ EP นี้หยุดเท่านี้นะคะ
ตอนนี้
ข่อยเห็นเขาขายอยู่ข้างทาง หอยคางเนาะ
ตอนนี้จะลงมือกินแล้ว
โอ้
มีขน
ดิ จักละ แซ่บบ่
คางมันบ่แซ่บอยู่หอยคาง
บ่แซ่บก็กินเด้อ แซ่บก็กินเด้อ ปีละเทื่อสองเทื่อมาตำสู่กินเด้อ